ที่จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับสายซิ่งนะวันนี้ผมมี Honda นะครับเป็น HONDA Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก นะครับสีขาวนะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มได้เลยนะผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆคันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนททอโต้เช่นเดิมนะวันนี้แต่งตัวแบบจ่อยๆนิดนึงนะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้ผมมีรถสวยนะครับเอาใจสำหรับ วัยรุ่นนะหรือว่าวัยทำงานนะครับและอยากได้รถสักคันหนึ่งนะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็น city car นะครับและยอดฮิตและตอนนี้ราคา drop มากนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนี่เลยคันนี้นะครับวันนี้อยู่กับเจ้านี่นะ Honda Civic เอฟ ซี นะครับปี สองพันสิบหก นะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเลขไมล์แสนต้นๆนะครับราคาเสนอขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดเต็มนะตัวรถเป็นสีขาว standard นะครับแค่มีล้อแม็กมาเฉยๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของเขาก็คือ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเป็นตัวเริ่มต้นเป็นเบาะผ้าแต่ว่าได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเป็นตัว E นะแต่ว่าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลน นะครับนะแล้วก็มีเส้นโครเมียมด้านหน้าตรงกระจังนะครับคือหน้าของ เอฟ ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็น E หรือ อี แอล แทบไม่ต่าง นะครับมีไฟตัดหมอกมี Daytime Running Light มีไฟหน้าที่เป็นลูกแก้ว นะครับ คันนี้ต้องถือว่ารถสมบูรณ์มากนะครับเลขไมล์อาจจะแสนนิดๆนะแต่ตัวรถปี สิบหก ก็ยังถือว่าใช้น้อยนะหกปีนะครับก็ใช้ไม่เยอะนะครับวิ่งปีละไม่กี่พันโลนะครับแล้วคันนี้ได้รถที่จัดทรงมาแล้วนะครับเหมาะกับใครที่อยากเอาไปทำต่อหรือว่าซื้อไปแล้วใช้เลยนะสวยๆจบๆไม่ต้องไปเสียเงินทำเพิ่มนะครับเครื่องยนต์เดิมท่อไอเสียเดิมโครงสร้างเดิมรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับมาถึงด้านข้างมาดูด้านข้างของตัว Civic เอฟ ซี นะครับคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มนะตรงแก้มนะสีขาวเดิมๆนะครับแล้วก็ลง ล้อแม็กมานะครับเป็น Emotion R นะครับขนาดยางก็จะเป็น สอง สอง ห้า สี่ ศูนย์ แซด อาร์ สิบแปด นะครับก็เป็นยางที่เขาเรียกว่าเป็นยางซีรีส์นะครับแล้วตัวแม็กก็จะเป็นก้านแบบนี้จริงๆดีนะทำความสะอาดง่ายคือมือเราสามารถเข้าไปได้หมดเลย นะครับนะเป็นดิสนะด้านหน้าเป็นดิสแล้วก็มีคาลิปเปอร์นะ ของ Brembo นั่นเองนะครับพอมาถึงช่วงนี้นะครับช่องไฟตรงประตูนะตรงหมดเสา A เสา B นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับแต่ไม่มีตัว lane watch นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว E นะถ้าเป็น อี แอล หรือ อาร์ เอส จะมีมาให้หมด นะครับกระจกบานข้างก็กระจก Honda แท้เป็นสีดำนะติดฟงติดฟิล์มเรียบร้อยนะคันนี้มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ร่วมสมัยนะก็ถือว่ายังไม่ตกรุ่นนะถึงจะมี Civic ตัวใหม่แต่ว่ามันทำให้ตัวนี้ราคา drop ลง นะครับราคาก็เริ่มต้นที่ สี่แสนปลายๆถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอย่างคันนี้เป็นผมถ้าเจอคันนี้นะแล้วตัดสินใจซื้อได้เลยห้าหนึ่งห้าฟรีดาวน์นะครับ Civic เอฟ ซี นะ นะครับด้านหลังก็จะเป็นแม็กลายเดียวกับด้านหน้า นะครับเป็นดิสเบรกเช่นกันนะตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับ Mac Emotion R นะครับยางปีใหม่นะดอกทุ่มๆเลย นะครับสวยมากสวยมากนะลงตัว นะครับชุดกันชนนะครับเดิมหมดชิดสนิทแบบนี้นะครับถือว่าเป็นรถเก๋งที่ทรงสปอร์ตมากๆนะเป็นสปอร์ตซีดานอีกรุ่นหนึ่งที่ ทำงานควบคู่กับระบบเครื่องยนต์ VTEC แล้วลงตัวนะครับแล้วก็มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆแล้ว Honda เนี่ยก็จะมีโหมด Eco Mode มาให้นะครับเพราะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยผมบอกเลยว่าประหยัดสุดๆนะครับ ไฟท้ายของ เอฟ ซี เนี่ยเป็น signature ของเขาอยู่แล้วนะจะเป็นเหมือนตัว C อย่างนี้นะครับมันก็มาขนาดเหมือนตัว C ตัวเนี้ยนะโลโก้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าแค่แยกสองท่อนแค่นั้นเองนะครับนะเป็น แอล อี ดี กับหลอดไส้ นะครับ โลโก้ Civic อยู่ครบโลโก้ Honda อยู่ครบนะโลโก้ VTEC อยู่ครบนะด้านล่าง Diffuser เป็นสีดำ นะครับตัว E เนี่ยมันเป็นตัว standard นะมันยังไม่มีกล้อง นะมันยังไม่มีกล้องถอยหลัง นะครับก็จะเป็นตัว standard ปกติเรื่องกล้องถอยหลังจริงๆนวัตกรรมเดี๋ยวนี้อะไรก็ทำได้หมดนะครับห้องเก็บสัมภาระ Civic กว้าง นะกว้างพอๆกับ Camry เลย นะครับ แล้วก็ ล้ออะไหล่นะเครื่องมือแม่แรงเขาก็มีบล็อกใส่มาให้นะครับ และตรงนี้ก็แสดงให้เห็นตัวโครงสร้างด้านล่างนะครับ ความเดิมนะว่าตัวรถไม่เคยอุบัติเหตุ นะครับใครอยากได้รถสวยๆเดิมๆนะครับกับ Civic เอฟ ซี คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ภายในของตัว อี แอล เนี่ย จะเป็นตัวโทนเป็นเบาะผ้า นะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำ นะคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำ นะครับ ตัวเบาะก็จะนุ่ม นะจะนุ่มกว่าตัวที่เป็นเบาะหนังสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าด้วยตัวผ้าเนี่ยมันยืดหยุ่น นะครับ เป็นผ้าสีดำนะครับที่เท้าแขนมีให้ นะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้ ก็ถือว่านั่งสบายนะ เพราะว่าตัวเบาะที่ผมเคยบอกว่าเบาะมันจะไม่ได้เป็นแนวตรงอย่างนี้ มันจะกระดก นะเวลาเรานั่งแล้วตัวเรามันจะรู้สึกแหงนขึ้น แล้วก็นั่งแล้วมันจะรู้สึกสบาย นะครับ แล้วก็มีความสปอร์ตในตัว นะครับ นะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับ แต่ว่าลักษณะตัวเบาะมันจะเป็นทรงแบบ sport racing แบบนี้ นะครับคันนี้ถือว่ารถสมบูรณ์มากนะครับรถปี สิบหก แต่ว่าสภาพเบาะสภาพพื้นหรือสีเองก็ดีนะครับ เดิมมากๆนะตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจกออโต้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน นะครับเป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บาน นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะ ปรับมือนะครับปรับมือทั้งสองที่นั่งเลยนะครับกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับสามารถ ทำเป็นตัวรีโมทสตาร์ทได้นะครับ ก็คือสามารถวอร์มเครื่องยนต์ก่อนได้นะโดยกดปุ่มล็อกรถแล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วแอร์ก็เย็นนะอันนี้ผมอยู่ในรถผมลองสตาร์ทปกติ นะครับนี่ก็นิ่งๆแบบนี้ นะพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับ rack ไฟฟ้า นะเป็นหนัง สาม ก้านนะครับ แล้วฝั่งนี้เป็น multifunction นะครับเดี๋ยวแอร์นะเป็นระบบ automatic นะเป็น automatic นะขึ้นมาก็กดนี่เลย อันนี้ผมเซตไว้ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วกด auto นะมันจะขึ้นออกมา auto และแอร์ก็จะทำงาน นะครับ อันนี้เป็นวนอากาศในรถนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าหน้าหลัง เอ ซี อะไรต่างๆ ครบถ้วน นะครับหน้าจอตัวนี้เป็นตัว เป็น manual เป็นตัวธรรมดา นะครับ มันก็จะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะนะ แต่ถ้าใครเอาไปตัว E เป็นตัวเริ่มต้นราคา ห้าหนึ่งห้า เอาไปติดจอใหม่นะครับให้เป็นจอ Android ก็คุ้มค่า มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นตัว อี แอล อ่ะ มันจะมีจอมีกล้องของมันในตัว นะครับ แต่ว่าราคาก็จะขยับต่างกันประมาณ ห้าหกหมื่น นะครับนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสาม น้ำไมล์เลขเลขไมล์แสนสาม นะครับ นี่รถปี สิบหก นะไมล์แสนสาม นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที มี พี อาร์ เอ็น ดี เอส นะ เป็นเกียร์สปอร์ต เสร็จปุ๊บมีเกียร์ low ให้อีก นะ เอาไว้ใช้จะขึ้นหรือจะลงเขาก็ใช้ได้ เพราะว่ารถตัวนี้เป็นซีดานสปอร์ตไปได้ทุกที่นะครับ มี Eco Mode นะครับ ปุ่มนี้ นะ กดแล้วมันจะมีรูปใบไม้ขึ้นหน้าจอนะ แล้วก็ยังได้เบรกมือไฟฟ้าไปด้วย นะครับ ถือว่าครบถ้วนนะครับ กับเม็ดเงินนะ ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ได้ตัว HONDA Civic เอฟ ซี นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ซอกเดิมหมดเลยนะ แก้มประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานะครับ เดิมสนิทนะคันนี้ก็สภาพโดยรวมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ารถสวยนะ รถสวยรถเดิม นะครับ รถไม่มีขยับเหมือนเดิมนะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ฝากระโปรงเดิม standard นะครับ เนี่ย ซีลเซิร์นสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบ นะครับ หัวน็อตนะอาจจะมีคราบบ้างนะ แต่น็อตไม่เคยโดนไขนะครับ ตัวบนตัวล่างเดิมหมดเลย แล้วก็มาชิ้นนี้ก็เดิมๆนะครับ เดิมสนิท นะครับ คันนี้สมบูรณ์ครับ คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามไลน์แอดหรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนะ ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ สวยๆ ใสๆ แบบนี้ นะ ถ้าใครอยากได้รถเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือไฮบริดนะ แคมลงแคมรี่นะครับ Accord Civic นะ ที่บริษัททอโต้ของเรามีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ยังไงลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรแล้วก็ไลน์แอดนะครับ เนาะสำหรับวันนี้นะ เอารถที่ต้องบอกว่าราคาเมื่อปีแล้ว เจ็ดแสน หกแสน เจ็ดแสน วันนี้เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ พร้อมล้อแม็กนะ Emotion R นะ และรถรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่ายังใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ รถปี สิบหก นะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ นะสำหรับวันนี้ผมเนทออโต้นะครับ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ